คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้แอดมินเก้ามาเชียร์กับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อครับผม เอฟ ซี อ่าพี่น้องของเก้ามาเชียร์ครับผม มื้อนี้จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไป จับเลขของพ่อหลองเนาะพี่น้องเนาะครับผม โดยเฉพาะเลขวิ่งกับเลขเด่นของพ่อหลองนะครับผม สำหรับเลขอ่าเด่นกับเลขวิ่งเลขตั้งหลักแอดมินเก้ามาเชียร์กะ ได้ลงคลิปไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันเมื่อหลายวันก่อนนะเด้อครับผมครับ มื้อนี้จะ นำ แนวทางของพอนี่เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าเลขวิ่ง แล้วก็เลขเด่นของพอที่ให้มาอ่าวิ่งก็มีสองตัวครับผมแล้วก็ เด่นมีสองตัวครับผมมาประกบกันเป็นเลข จับคู่กันสองตัวเนาะพี่น้องเนาะครับผม เดี๋ยว ลองไปเบิ่ง อ่าแนวทางกันนะครับผม เลขของพอร้องนี่จะเป็นเลขบนเด้อครับพี่น้องเป็นเลขบนครับ งวดว่างหัน อ่าถ้ามาประกบกันก็ได้หนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเลขเด่นกับเลขวิ่งของพอครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนก็เลยอยากจะ นำเสนอแนวทางตรงนี้เด้อครับผม เพื่ออ่าพี่น้อง เอฟ ซี จะได้พิจารณาเบิ่งครับผมว่ามีแนวทาง อ่าเป็นไปได้บ่สำหรับเลขบนครับผมสำหรับแนวทางสูตรของพ่อหลองนะครับผม แล้วก็ยังมีสูตรเลขบนต้องมานะพี่น้องเนาะครับผม ครับเลขบนต้องมาก็คือ อ่าพอจะตั้งเลขไว้ข้างบน หกตัวครับผมแล้วก็ข้างล่างนี่สี่ตัว ซึ่งเลขข้างล่างนี่ก็คือ เลขที่ต้องมาในสายบนนะครับผมแต่ว่าก็หลายครั้งแล้วที่กอดข้อกันลงล่างนะพี่น้องเนาะสำหรับเลขที่อยู่แถวล่างนี่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าตากันได้ครับผม อ่าบางครั้งพ่อก็จะพยายามให้ตั้งเลขแบบนี้แหละครับผมคือเลขบนต้องมาอยู่ข้างล่างอะ ไปจับหรือว่าไปสื่อใส่อ่าไปจับใส่ข้างบนนะพี่น้องเนาะจับคู่กันกับเลขที่ตั้งอยู่ข้างบนครับผม คือว่าพอนี่มีหลายสูตรมากเลยครับผม เอาพี่น้องครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาได้ครับผมก่อนจะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของพอหลองแอดมินเก่ามาแชร์กับขอกราบขอบพระคุณพอเด้อครับผม รวมทางพี่น้อง เอฟ ซี กับคอมเมนต์มาว่ากับขอบคุณพอหลองแทนนำครับผม แล้วก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาแชร์ในเด้อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผมเดี๋ยวไป อ่าลองไปจับคู่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกับเก่ามาเชียร์ ค ลองมาติดตามกันเมื่อครับผมเพื่อได้อ่าเป็นแนวทางเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับงวดนี้ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปแรกที่แอดมินเก่ามาเชียร์ได้นำเสนอแนวทางเลขของพ่อหลองไปก็คือ จะเป็นเลขตั้งหลักเนาะพี่น้องเนาะ แปดหกศูนย์สองห้า หนึ่งสี่เจ็ดสามเก้าครับผมครับ สำหรับเลขวิ่งของพอก็คือสองกับห้าครับผม ครับ เลขเด่นพอกับแปดกับห้านำพี่น้องเนาะครับผมนี่ก็คือ อ่าที่ได้ลงคลิปไปเด้อครับผม ครับมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านว่าเลขพ่อหลองนี่จับจังไดครับผม ครับ ตามที่พ่อเคยบอกไว้ก็คือ จะจับจากเลข แถวล่างขึ้นข้างบนเด้อครับผมครับนี่ก็ เชิญมาที่ออกในลักษณะนั้นเนาะพี่น้องเนาะครับผมโดยสถิติเด้อครับผม ครับมื้อนี้แอดมินก็มาเชียร์กันเลยจะ นำเลขวิ่งพอครับผมก็คือสองกับห้านี่ได้อครับผม ประกบกับแปดห้านี่ครับพี่น้องเนาะงวดนี้ครับ อ่าโดยสถิติที่แอดมินก็มาเชียร์ได้ตามพ่อหลองมา เลขวิ่งของพ่อนี่ ถ้าเป็นบนนี่จะบ่เคยกอดข้อกันนะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าเลขบนงวดนี้นี่ สองหานี่ เป็นไปได้ยากอยู่ครับผม แต่ว่าแปลกตรงที่ว่าเลขเด่นกับมีหาอีกเนี่ยพี่น้องเนาะ ครับ ส่วนมากถ้ากอดข้อเนี่ยที่ตามสถิติก็คือจะลงรางครับผมเป็นเลขรางไปเลยครับหลายงวดแล้วเด้อครับผมที่อ่าเลขวิ่งจับคู่กันลงรางนี่ครับผมแต่ว่ายังบ่เคยเห็นจับคู่กันอยู่บนเด้อครับผม ครับ เอาพี่น้องเนาะลองไป พิจารณาเบิ่งเลขวิ่งกับเลขเด่นประกบกันเด้อครับผมเดี๋ยวเอมินก็มาเชียร์จะอ่าลอกใส่ใบไม้ให้เด้อครับผม ครับ ก็จะได้ตามนี้เนาะครับเนาะวิ่ง สอง กับห้าครับผมงวดนี้เด้อครับผม เด่น แปด กับห้าครับผม ก็จะเอาเลขวิ่งเป็นอ่าหลักสิบก็ได้เด้อครับผมก็เพราะว่าหลักบ่นิ่งเด้อพี่น้องเนาะแอดมินก็มาเชียร์จะเอาเลขวิ่งแถวบนนี่จะเป็นหลักสิบเด้อครับผมก็จะได้ สองแปดครับผม สองห้า ห้าแปด ห้าห้าครับผม เป็นเลขสี่ หางนี่ได้อครับผมสำหรับ สายบนนะพี่น้องเนาะสำหรับสายบนครับ อีกเลขชุดหนึ่งนะครับผมที่อยากจะนำเสนอก็คือ เลขบนต้องมาพ่อหลองจะตั้งเลขไว้ ทั้งหมดสิบตัวแล้วครับผมแต่ว่าแบ่งแยกกัน ประมาณว่าให้จับเลขจากข้างล่างนี่ไปจับใส่ข้างบนครับผม ครับจะเป็นมีตัวนี้ได้อครับผม เก้า ศูนย์หนึ่ง สอง สามสี่ จับคู่กับ ห้าหก เจ็ด แปดครับผม สำหรับเลขที่ อยู่แถวล่างนี่ก็คือ ต้องมีให้เห็นในบนนะครับผม พอจะอาจตั้งเลขแบบนี้ไว้ทุกๆงวดครับผม ก็คือห้าหก เจ็ดแปดนี่ครับผม จังใดก็มีเห็นในบนแต่ว่า หลายครั้งแล้วเด้อครับผมที่ เลขสี่ตัวนี้ จับคู่กันลงล่างครับผม ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนี่สิครับผมมีครับพี่น้องเนาะเคยเห็นอยู่ครับผมแต่ว่าเป็นเลขล่าง แต่ว่าเลขบนนี่จะก็มีครับผม เลขบนนี่ต้องมีอยู่แล้วพี่น้องเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งได้ครับผม ที่พ่อให้ตั้งสูตรไว้อย่างสี่พ่อก็เคยสอนว่าให้จับเลขข้างล่างไปใส่ข้างบนครับผม อย่างเช่นถ้ามักหาก็จะเป็นหาเก้าหาศูนย์หาหนึ่งไปอย่างสี่ครับพี่น้องเนาะครับผม แปดสี่แปดสามสี่ครับผมประมาณนี้ ครับ เพิ่นจะ เพิ่นก็เคยบอกอยู่ว่าเลขข้างล่างนี่มันจะบ่ค่อยมานำกันแต่ว่ามันก็เคยมาอยู่เด้อครับผม แต่ว่าบนนี่ต้องมีอยู่แล้วพี่น้องเนาะครับ ก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี อ่าพิจารณาที่ เลข แถวล่างนี่ได้ครับผมบางครั้งก็กอดกันลงล่างครับพี่น้องเนาะครับจะเห็นว่าก็ยังมีหาแปดติดอยู่เด้อครับผม สำหรับเลข สี่หางนี่ก็อย่าถิ่มได้อครับพี่น้องแอดมินก็มาเชียร์กันนำเสนอมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นแนวทางมึงเด้อครับผม สำหรับสายบนเนาะพี่น้องเนาะครับ สองแปดสองห้าห้าแปดแล้วก็ห้าห้าครับผม ครับมักกระจัดขัดกระพานเด้อครับผมนี่ก็คืออาสูตรหรือว่าแนวทางของเลขพ่อหลองครับผม ครับ สำหรับเลขบนต้องมานี่เดี๋ยวเอดมินก็มาเชียร์จะไป ขออนุญาตพอได้อครับผมว่าพอจะอนุญาตอ่า บอกแนวทางสูตรนี้บ่ครับผม เดี๋ยวจังใดได้เรื่องได้เล่าจังใดเอดมินก็มาเชียร์จะมาเล่าสู่ฟังได้อครับผมเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี สนใจสูตรเลขบนต้องมานี่ได้อครับผม ครับว่าพอตังเลขจังใดคือได้มาแบบนี้จังซี่นะพี่น้องเนาะครับผมเดี๋ยวอ่าคลิปหน้าอาจจะมีข่าวดีได้อครับผมเอดมินก็มาเชียร์อาจจะขออนุญาตพอแล้วเอามาอ่าเผยสูตรตรงนี้เด้อครับพี่น้องครับ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม ครับพี่น้องครับผมกับลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเลขวิ่งเลขเด่นพอร้องประกบกันเด้อครับผมงวดว่างหันกะ เข้าหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอดมินก็มาเชียร์กันเลยอยากจะอาทำแบบนี้อีกในงวดนี้เด้อครับผมแต่ว่างวดว่างหันบ่ได้จับให้พี่น้องเห็นเนาะครับเนาะแต่ว่ามาไปเบิ่งย้อนหลังในสถิติของพอครับผมเพราะว่างวดว่างหันพอให้เลขวิ่ง หนึ่งกับแปดครับผมเลขเด่นพอให้สองกับสามครับผม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งได้อครับผมเลขสี่หางที่แอดมินก็มาเชียร์จับให้พี่น้อง เอฟ ซี สายบนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องอ่า เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์พ่อใหญ่แม่ใหญ่ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสิบห้าสุขุสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ